ตาล ใช่รถไอ้แก๊งเพื่อนฉันไหม
ใช่ครับ
ให้ทำอะไร
เป็นยาง
เป็นยางนี้นะ อ่ะเข้ามา แก๊งเพื่อนฉัน มีงานให้ทำตลอดนะฮะ อ๋อไอ้คันนี้วันนั้นเห็นบ่นว่ายางทะลุเด ไหน ไหนยางทะลุตรงไหนตาล ใช่ไหม
จะใช้นี่
วันไปออกทริปกลับมา ไหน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 
นี่
เออไม่เห็นไหน
ต้องเติมลมดู
เออ
นี่ครับ
ไหนไหนไหน ไหนตาล
นี่ครับ
ไหนไหน
ข้างๆครับ
ไหน ไหนทะลุตรงไหน
นี่ครับถ้าเติมลมปั๊บมันจะบวมตัวนี้ครับ
โอ้ โอ้เออ นี่แหละเนาะ อืม เอออ่ะ ไอ้นี่ล้อเดิมเขาเบอร์อะไรสองห้าศูนย์สิบเจ็ดได้นี่ ไหนเดี๋ยวดูเบอร์ก่อนโอ้เจ็ดสิบ เก้าสิบสิบเจ็ดก็คือสองห้าศูนย์สิบเจ็ด อันนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นเบอร์อะไร หกหกสิบเก้าสิบสิบเจ็ดหรือสองสองห้าแก้มเตี้ย สองสองห้าสิบเจ็ดหกสิบเก้าสิบสิบเจ็ดหกสิบทับร้อยสิบเจ็ดอ่ะ แก๊งเพื่อนฉัน ได้ข่าวว่าเขาจะไปออกทริปบุรีรัมย์อาทิตย์นี้วันเสาร์นี้ อ่ารายการรายการนะถอดนะ
จุดไง
อ่าตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรถของเจ้าแก๊งเพื่อนฉันนะฮะมีงานให้ทำตลอด เปลี่ยนยางนอกนะครับคันนี้ หกสิบทับเก้าสิบสิบเจ็ด เตรียมตัวนะครับวันเสาร์นี้เขาจะไปออกทริป กันนะครับที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเห็นข่าวมาแว่วๆนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ อ่ะเบนซ์เคลียร์ไป มา ขี่คันนี้มา เฮ้ มา <laughs> เจ้าเบนซ์